ก่อนที่เขาจะมาโด่งดังในบทของกัปตันอเมริกา คริส อีแวน ได้แสดงเป็นซูเปอร์ฮีโร่สุดฮอต จอห์นนี่ สตรอม ในเรื่อง Fantastic Four และ Fantastic Four Rise of the Silver Surfer และเมื่อเขามารับบทเป็นสตีฟ โรเจอร์ในกัปตันอเมริกา มันเหมือนเป็นการฉีกบทบาทไปเลย และตอนนี้หลายคนคงตื่นเต้นที่จะเห็นเขากลับมาในบทกัปตันอเมริกาอีกครั้งในกัปตันอเมริกา The Winter Soldier ปี สองพันสิบสี่ นี้
เอาละครับ แล้ววันนี้นะฮะโยก็อยู่กับยิปโซนะฮะและมิตานะครับ จากอาทิตย์ที่แล้วเราก็ได้คุยกันไปแล้ว
ยาวเลยค่ะ
ใช่แล้วนะฮะ
<laughs>
ครับก็มาอาทิตย์นี้เราถามหน่อยละกันเกี่ยวกับเรื่องไอดอล
ค่ะ อา
แน่นอนอยู่แล้วเราเป็นนักแสดงเราเล่นหนังอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องมีไอดอลของเราใช่ไหมฮะมีไอดอลใครที่แบบเหมือนกับว่าเป็นดาราฮอลลีวูดหรือว่าดาราในเอเชียอะไรอย่างงี้ไหมที่แบบเราเราอยากแสดงให้ได้เหมือนเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม เอ่อ idol มีค่ะ คือมีคนที่เรารู้สึกว่าโอ้ชื่นชมมากๆแล้วเป็นมาตั้งแต่เด็กแล้วด้วย
อือฮึ
แต่ว่าเหตุผลในความชอบก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆในขณะที่อายุมากขึ้น <laughs> ก็จะเป็น
อ่ะฮะ
ง่ายๆเลยอะเอาเป็นวงการการแสดงจะเป็น Leonardo ค่ะ
ลีโอนาร์โดอะฮะ
ลีดาวินชีไม่ใช่ Leonardo ดิคาปริโอ
<laughs> อ๋ออยากวาดรูป
ไม่ใช่พอแล้ว Leonardo DiCaprio ค่ะก็ชอบตั้งแต่ตอนเด็กๆแต่ว่าตอนเด็กๆก็จะเป็นอารมณ์ปกติอะเด็กสาวแบบกรี๊ดคนนี้หล่อแล้ว
อันนี้อันนี้คือชอบชอบในการแสดงเขาหรือชอบหน้าตา
ตอนแรกไงตอนเด็กๆก่อนตอนเด็กๆก็จะเริ่มจากการที่เอ้ยคนนี้หน้าตาดีเอ่
อ่ะฮะ
อแล้วเราก็บอกว่ากรี๊ดกรี๊ดตามมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ โชคดีที่แบบว่าเราได้มีโอกาสดูผลงานเขาเรื่อยๆ
อือฮึ
แล้วพอดูไปเรื่อยๆชอบมากๆดูย้อนด้วยดูย้อนกลับไปผลงานเก่า
ก็ดูผลงานเก่าๆของเขา
แล้วยิ่งดูยิ่งชอบยิ่งดูยิ่งรู้สึกว่าโอ้โหคนนี้เขาเป็นคนที่แบบมีคุณภาพจริงๆอะค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อหนึ่งหน้าตา
อือฮึ
สองการแสดงและสามคือการใช้ชีวิตปกติ เป็นคนที่แบบว่ามีประโยชน์มากๆอะ คือ Leonardo นอกจากจะเป็นนักแสดงแล้วเขาแบบ ยังไม่พูดถึงว่าเก่งขนาดไหนนะคะ
อือฮึ
คือเก่งมากๆเล่นตั้งแต่เด็กตอนเด็กๆเรื่องหนึ่งเขาเล่นเรื่อง What's Eating Gilbert Grape แล้วเขาเล่นเป็นเด็กออทิสติกอะ
เหรอ
แล้วเขายังเด็กมากแล้วเขาเล่นดีมาก
อย่าง Inception พี่ว่าเล่นเล่นคือแบบเล่นดีมากคือพี่ก็แบบ ก็ดูดูดูตามประสาคนดูหนังอะเนาะก็แบบเออสนุกจังเลยแฮะแล้วก็แบบแล้วก็อินแล้วแบบก็ชอบแล้วไททานิกก็แบบก็อ่ะร้องไห้ไปดิ
อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อ ใช่ใช่ใช่
ก็ร้องไห้ไปนะเรือชนเรือจมกันก็เราก็จมกองน้ำตากัน
ค่ะ โอ๊ยแต่แต่เก่งมากๆคืออย่างอย่างโรมิโอจูเลียตที่เคยดูอุ้ยเล่นดีมากๆแล้วก็ล่าสุดก็
อืม
Great Gatsby เขาก็ยังเขาก็เล่นอยู่กำลังมีหนังใหม่ด้วยใช่แล้วก็
อืม ใช่ ใช่ฮะ
เอ่อการแสดงเขาไม่ต้องพูดถึงนอกจากที่เขาแสดงแล้วเขายังเป็นเหมือนกับว่าคนรณรงค์เรื่องของสิ่งแวดล้อมโลกการที่แบบว่าดารามาทำการกุศลที่ที่บ้านเรากับที่อื่นกับที่ต่างประเทศบางครั้งมันจะไม่เหมือนกันนะคะคือเหมือนกับว่าที่นี่ก็บางทีเราก็จะเป็นจ็อบๆกันไปใช่ไหมคะแต่ว่าอย่างที่ลีโอเป็นนี่คือเขาตั้งตนขึ้นมาเป็นเหมือนกับผู้นำด้านการแบบว่ารณรงค์เรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องโลกร้อนเรื่องอะไรอย่างนี้แล้วเขาทำเป็นสารคดีขึ้นมาด้วยนะ
อ่าอืม ฮะ อือฮึ อืมเก่งทุกด้านหน้าตาก็แบบก็เฮ้ยก็
เออ เออ
ดีเลย
หน้าตาดีมากเล่นหนังดีมาก
เล่นหนังดีมากตั้งแต่ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้วในไลฟ์สไตล์ชีวิตของเขาก็เป็นคนช่วยเหลือสังคม
ครบ เป็นคนแบบเป็นคนดีมีประโยชน์นะยิปก็เลยรู้สึกว่าโหคนอะไรมันจะครบขนาดนี้เกิดมาแล้วคุ้ม
อืมอืม
ก็เลยแบบกลายเป็นไอดอลมาตั้งแต่เด็กจนถึงตอนนี้เลย
ถ้าสมมุติถ้าเราได้เจอเขาอย่างเงี้ย ทำอะไร
หนูเหรอ
ขอถ่ายรูปลงอินสตาแกรม
ไม่ถ้าหนูเจอคนที่หนูชอบนะถ้าหนูเจอคนที่แบบว่าหนูปลื้มมากๆอะหนูจะไม่กล้าไม่ไม่กล้าจริงๆไม่กล้าขยับตัวคือปกติเวลาหนูไปไหนมาไหนหนูสามารถพูดคุยกับคนได้
อือฮึ
เป็นเรื่องปกติธรรมดามากหนูสบายแต่ถ้าเกิดเจอคนที่แบบชอบชอบมากๆหนูจะแบบ
อือฮึ
หนูจะเหมือนพับตัวเองเก็บใส่กล่องแล้วคราวนี้ก็นั่งอยู่เฉยๆอะค่ะ
จะค่อยนั่งซึมเขาไปเรื่อยๆนั่งซึมซับ
<laughs> คือ
เขามองอย่างเดียวอย่างเงี้ยเหรอ
คือยิ่งยิ่งเราเราเจอคนที่แบบว่าเรารู้สึกปลื้มมากๆยิบจะยิ่งไม่อยากรบกวนเขาอะ คือเหมือนกับไม่อยากจะแบบไปเอาอะไรจากเขาคือคือถ้าเกิดถ่ายรูปอะเราได้คือเราได้รูปมาเราเรา
อ๋อ
happy มีความสุขแต่เขาอาจจะไม่สบายใจหรืออะไรบางอย่างเราจะคิดเอง
อ๋อเราเลยเกรงใจเราเลยแบบไม่อยากจะไปรบกวนเขาว่า
แต่ ใช่ ใช่หนูก็จะดู
อยากจะแบบให้ที่ขึ้นเธออยู่อยู่บนหิ้งต่อไป
อยู่ตรงนั้นแหละเดี๋ยวมองจากตรงนี้เองนะอะไรเงี้ยหนูคงหนูคงมองไว้เยอะๆอะค่ะค่ะคงมองไว้เยอะๆค่ะ
อ๋ อ อืม จริงๆมันก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอก ก็แบบทุกคนก็มีเวลาเหลือเฟือแต่ขอเข้าไปคุยด้วยถ่ายรูปด้วย
ก็เผื่อเขาต้องไปช่วยโลกต่ออะไรอย่างงี้ไงหนูก็เออเออไปเถอะเรารอได้
<laughs> สมมุติว่าถ้าได้เล่นหนังกับลีโอนาร์โด
<laughs> โอ้ยตายละ
หนึ่งเรื่อง เราอยากจะให้หนังนั้นเป็นหนังแนวอะไรแล้วเราอยากจะเล่นบทบาทอะไร
หนังอะไรก็ได้ที่หนูไม่ต้องมีบทพูด <laughs> เพราะหนูจะเล่นไม่ได้ อันนี้คือความจริงนะ
บ้ามันก็ต้องมีเวิร์กชงเวิร์กช็อปก็ต้องอยู่จนชินแล้ว
หนังอะไรก็ได้ที่ถ้าเกิดหนูได้เล่นหนังคู่กับลีโอนาร์โดเหรอคะขอเป็นตัวประกอบละกัน
ไม่ได้เราเป็นนางเอก
นี่ทำไมต้องไปกดอะไรเยอะแยะมากมายด้วยอ่ะ
ก็ตอบต้องตอบให้สนุกดิ เราเป็นนางเอก
<laughs> เป็นนางเอกเหรอเล่นคู่เหรอคะบทแบบไหนเหรอคะ ยิปปะนะ
ฮะ
ค่ะเดี๋ยวกำลังกำลังเกริ่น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 ยิปปะนะ
<laughs> ตะกี้พูดว่าอะไรนะ อ๋อยิบอะนะ
ก็คง อยากจะเล่น ยิบว่ายิบคงอยากเล่นบทที่เป็นหนังสารคดีนะที่เขาทำเพราะว่ามัน
หนังสาร หนังสารคดีมีจูบกันด้วยนะ
ไม่ใช่ดิ <laughs> หนังสารคดีบ้านพี่สิพี่จูบ
<laughs>
ไม่มี มันจะได้บอกว่าเหมือนกับเป็นแบบว่าเป็นอะไรที่ถ่ายทอดเรื่องจริงไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราจะได้ไม่ต้องเล่นเป็นตัวละครอื่นเพราะว่าใจจริงอ่ะเราชอบเขาอยู่แล้วถูกปะ
อืม อือฮึ
เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะให้เขาเป็นอย่างที่เขาเป็นไปเลยแล้วเราก็เป็นอย่างที่เราเป็นถ้าเราได้มีโอกาสเล่นหนังไปที่เราไม่ต้องเล่นเป็นอะไรเลยอ่ะอย่างพวกหนังสารคดีอ่ะยิบก็สบาย
อืม อ๋อเราก็เป็นตัวเอง
เราก็จะได้อยู่กับเขายาวเลยโดยที่ไม่ต้องบอกว่าทำอะไร
ผมว่า หนังเรื่องนี้ไม่ต้องมีบทพูดของยิปเลย
<laughs> นั่งดูนั่งดู
<laughs> คงไม่พูดอะไร อ่ะอ่ะนะฮะวันนี้ก็ได้เหมือนกับว่าได้ไอเดียดีๆได้แบบเหมือนกับว่านักแสดงดีๆที่ยิปโซแบบแนะนำให้รู้จักกันในวันนี้นะฮะใครที่ชื่นชอบลีโอนาร์โด
ชื่นชอบ
ดิคาปิโอก็ลองไปหาผลงานเก่าๆของเขามาดูแล้วกันเนาะอ่ะวันนี้ก็ขอบคุณยิปโซมากๆนะครับขอบคุณนะครับ
อืมค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เย้ ก่อนที่จะหมดเวลาของรายการในวันนี้นะครับโยมีอะไรดีๆจะมาแนะนำให้ทุกคนรู้จักกันนะครับกับอย่างแรกเลยฮะสำหรับสาวๆคนไหนนะที่อยากจะผิวหน้าเนียนใสนะฮะกับนี่เลยครับโยมีแป้งรองพื้นสูตรผสมวิตามิน ซี และ อี นะครับแป้ง Beauty Lift by Gail นะฮะเป็นแป้ง two way ผสมรองพื้นนะครับที่เนื้อเนียนละเอียดมากๆเลยนะฮะใครที่ได้สัมผัสแล้วเนี่ยรับรองเลยนะฮะว่าจะต้องติดใจนะครับกับคุณสมบัติที่พิเศษสุดๆนะฮะที่ปกปิดจุดด่างดำได้แบบโอ้โหแบบทีเดียวอยู่เลยนะฮะครับผมแล้วก็ใครนะที่อยากจะเนียนเด้งอย่างนี้ตลอดทั้งวันนะฮะต้องอย่าลืมนะครับกับ Beauty Lift by Gail ครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เราจะต้องแนะนำให้รู้จักเลยนะฮะสำหรับใครที่อยากจะบำรุงผิวหน้าในตอนกลางคืนนะครับผมกับนี่เลยฮะ Mercy Sleeping Mask ทู นะครับเป็นครีมมาสก์หน้านะฮะที่ เรียกได้ว่าใช้ง่ายมากๆนะฮะเพียงแค่ทาหนาๆนะฮะแล้วก็นอนได้เลยนะครับแล้วตื่นเช้ามาค่อยล้างออกในตอนเช้านะครับกับสโลแกนที่ว่าตื่นมาใสไม่ต้องรอนะครับแน่นอนว่าตื่นมาปุ๊บใสเลยไม่ต้องรอเลยนะฮะโอเคครับก็นี้นะฮะ มีสารสกัดที่เรียกได้ว่านำเข้าจากยุโรปเลยทีเดียวนะฮะหลายอย่างด้วยกันนะครับแต่ที่จะยกมาพูดในวันนี้นะฮะมีหนึ่งฮะราสเบอร์รี่นั่นเองนะครับราสเบอร์รี่เนี่ยจะช่วยทำให้ผิวหน้าของคุณนะฮะขาวกระจ่างใสมากขึ้นนะครับแล้วก็สองดอกดัฟโฟดิลหรือว่าดอกนาซีซัสนะฮะดอกนี้เนี่ยเรียกได้ว่าไฮโซมากๆเลยนะครับใครนะฮะที่ได้ใช้ดอกนี้นะครับก็ถือได้ว่าจะทำให้ผิวหน้าของคุณนะฮะฟื้นฟูความหมองคล้ำนะครับก็จะช่วยทำให้ผิวหน้าของคุณเนี่ย fresh มากขึ้นนะครับและสำหรับใครที่เป็นคนแพ้ง่ายนะฮะเรามีอะโลเวราด้วยนะครับสำหรับใครที่เป็นคนที่มีผื่นแพ้ครีมอะไรต่างๆง่ายนะฮะอันนี้เนี่ยรับรองเลยว่าไม่แพ้แน่นอนนะครับใครนะครับที่อยากจะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะหรือว่าสนใจที่อยากจะสั่งซื้อนะฮะสามารถโทรไปได้ที่ call center นะครับศูนย์ แปด เก้า หก หก เจ็ด สาม ห้า หก ห้า นะครับอ่ะวันนี้นะฮะรายการของ M intrend ของเรานะฮะก็หมดลงแล้วนะครับพบกับโยได้ใหม่ในวันเสาร์หน้าเวลาบ่ายสองโมงครึ่งถึงบ่ายสามโมงนะฮะทางช่อง M Channel ครับวันนี้โยลาไปก่อนครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับทุกคน